คลิปนี้จะมาสอนการลงไฟล์แก้ ตัวไอคอนสีจ้าหรือว่า skin ที่แบบ สีแสบตาครับ หลังจากที่อัพ patch สิบสามจุดหนึ่งจุดศูนย์ ไปแล้ว ทีนี้การลงมันจะมีสองแบบ ก็คือแบบที่ผมกำลังสาธิตก็คือสำหรับคนที่ใช้ Android สิบเอ็ด ขึ้นไป ที่ลงภาษาไทยไว้ที่ Android Data นะครับ ส่วนใครที่เป็น Android ต่ำกว่านั้นและลงไฟล์ภาษาไทยที่ Document ให้ไปลงไฟล์ที่ Document นะครับ อันนี้คือเป็นการสาธิตลงไฟล์สำหรับ Android สิบเอ็ด ขึ้นไป หลังจากที่เราดาวน์โหลดไฟล์มาแล้ว ตัวไฟล์จะอยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลด ในไฟล์ส่วนตัวของมือถือแต่ละเครื่องนะครับผม เริ่มแรกให้เราไปที่ แอป RAR ครับผม แล้วไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลด กดติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมของ Patch Icon หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็กด ตรงลูกศรชี้ขึ้นข้างบน ข้างๆถังขยะครับผม แล้วกดโอเคครับ จากนั้นให้ออกจากแอปครับผม เมื่อเราออกจากแอปแล้วให้ไปที่ แอป อาร์ เอส File Explorer ครับ ที่เก็บข้อมูลภายใน โฟลเดอร์ดาวน์โหลดครับ เราจะเห็นโฟลเดอร์ Patch Icon หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ศูนย์ ที่เราแตกมาจากเกี้ครับ กดเข้าไปข้างใน จะมีทั้งหมด ห้า โฟลเดอร์ ให้เราติ๊ก กดค้างอะครับ แล้วก็กดติ๊กให้หมดทั้ง ห้า โฟลเดอร์ แล้วก็กดคัดลอกครับผม ตรงนี้อธิบายก่อนนะครับ คือ ถ้าเป็น Android ที่ต่ำกว่า Android สิบ ลงไปให้ลงที่ Document นะครับ โฟลเดอร์ Document ตรงนี้ครับ แต่ถ้าเป็น Android สิบเอ็ด ขึ้นไปก็ กดไปที่ Android Data แล้วเลื่อนหา โฟลเดอร์ com dot sega dot soccer dot manager ครับ ให้กดเข้าไปเลย กดเข้าไปที่ไฟล์ install แล้วกดวางตรงนี้นะครับ ถ้าใครไม่ได้ลงภาษาไทยไว้ก็กดวางได้เลยครับ พอเรากดวางถ้าเป็นถ้าคนที่ลงไฟล์ภาษาไทยไว้แล้ว ให้กดที่ นำไปใช้ทั้งหมด แล้วกดที่เขียนทับครับ แต่ว่าถ้าเป็นใครที่ยังไม่ได้ลงภาษาไทยครับ ให้กดวางไปเลย เมื่อเรากดเขียนทับไปแล้วรอสักครู่ครับ พอเรา คัดลอกมาวางหมดแล้วให้กดออกจากแอปครับผม จากนั้นกดเข้าเกมได้เลยครับ รอสักครู่ครับเกมจะกำลังประมวลผลใหม่ พอเข้าหน้าเกมแล้ว ให้ไปที่ตั้งค่าครับผม แล้วกดที่ดูครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเป็นวิวนะครับ กดที่หน้าจอผู้ใช้หรือบรรทัดที่สามถ้าเป็น ใครไม่ได้ลงภาษาไทยครับ จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างครับ อันข้างล่างสุด ให้กดตรงโหลด skin ซ้ำครับผม ตัวเกมจะทำการโหลด skin ใหม่ จากนั้นลองเช็คดูครับผม กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับ ตัวไอคอน คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ